เอาละครับ พบกับ CHEA GAMER THAILAND TV Cat Gaming แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Dragon Ball Z Shin Budokai 1 นะครับ เล่นเนื้อเรื่องนะครับ Dragon Lord Goku and his friend went to Great and to find the Dragon Ball. Time passes เวลาหยุดแล้ว The Magician Baby Against Majin Buu. He wiped out humankind's this story but thanks to Goku แต่ว่าขอบคุณไปที่โงกุลและเฮอร์กูมาจินบูได้ล้มมาจินบู and with the power of Dragon Ball it's แปลไม่ออกครับ อ่านออกแต่แปลไม่ออก โอเค ใครโกไมช็อตว่ะ เอาเลยโกฮังก่อน โอ้ this better great today โอ้โห วันนี้เป็นวันที่ดีนะ มันคือเวลาที่แสนนาน ฉันจะไปแคมป์กับจะไปแคมป์กันใช่เปล่าวะ I hope Piccolo and Vegeta can make too. ฉันคิดว่า Piccolo และ Vegeta จะทำด้วย พ่อ นายโกฮัง จะมีอะไร I'm coming camping too. ผมจะไปแคมป์ด้วย แคมป์ด้วย โอเค but I saw you had a test. แต่ว่าแกต้องทำข้อสอบก่อน Mom said you can stay in your room all the time. แม่พูดว่า คุณต้องอยู่ในห้องของคุณตลอดเวลา แต่ว่าวันนี้ฉันออกไป โอเค let's get warm up then. รอแป๊บนึงครับ พ่อ ผม พวกเราไม่อาจสู้กันได้ ไม่อ่านแล้วครับ เราคือใครอะเราคือโงกุลใช่ไหมกูไม่กลัวหรอกลูกกูเองนี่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 แป๊บหนึ่งไม่หลุด ไม่หลุด นี่ไงกูปล่อยท่าไม้ตายฮะแปลงร่างได้ปะเนี่ยบอลเกงกิไปกินยังไม่ตายใช่ไหม ไม่นะตายซะ
Let's go again.
ผ่านผ่าน ผ่านผ่าน 5 It's been a while. You so got out of shape. We get back in hungry. Hurry. ไปเร็วๆ Let's head to the meeting place then. โอเค Hey, where Goten? แล้วโกเทนไปไหน Oh, went ahead to Trunk please. Really? Then let's get going. แล้วกัน ไปแล้วกัน ผมแปล ทำไมถึงผมแปลมึนๆ เพราะว่าง่วงนอนครับ ไม่อ่านนะครับ ยำช้า สปีดแม่งเลย Hey, hey Krillin, I was looking for some. มันจะไปด้วยเหรอวะ Eighteen and Maron, you said me a toy what and this happened. ฉันคิดว่าไอ้นี่คงจะสนุกนะ ไม่นะมึง ต่อย ต่อย Take this. Take this. ไปเลย เฮ้ย พลังคลื่นเต่าอ่ะ เล่นพลังคลื่นเต่าเลย จอย ไม่จอยเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ไม่เลยนี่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 นะไปกินซะ เอาไปบอลเกกิแล้วกัน
Let's go again.
ว่าตอนนี้ผมเล่นระดับ hard แล้วนะครับ กูพูดไปอย่างนี้เอง ผมเล่นระดับ hard แล้วนะครับ ถ้าเล่นระดับ Z ก็คงจะแม่งมีระดับ Z ด้วย Anyway, we getting going. Yeah, you are right.
โกคู has reached new transformation state โกคูมีของใหม่ครับ เอ้าผมสงสัยจังฮะ ตอนเด็กๆก็เวลาดูดราก้อนบอลแซด โกคูจะชื่อโงกุลนะครับ มันจะชื่อโงกุลแหละ แล้วทำไม เวลาผลิตหลังๆมาทำไมถึงชื่อโกคูวะเนี่ย เขาชื่อโงกุลทำไมถึงชื่อโก นี่เลย ไปเอาชิต นี่เนี่ยต่อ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 ย สมัยนั้นโกฮันยังหนุ่มอยู่ นี่แน่มึง มาเลยครับอาจารย์พิโคโล มานี่เลยครับ Take this นี่เนี่ย เอาละครับผมใช้พลังคลื่นเต่าแล้วครับขอโทษนะครับคุณพิโคโล
I did it!
ทำไมเสียงมันถึงแหลกๆผมไม่รู้นะครับ ผมลืมตั้งค่า New item are now available in the shop. ครับเอาหมดเร็วแล้วกัน ไอโกเทนคุสมันเก่งนะโกเทนคุส มึงเก่งแค่ไหนโกเทน ฮาเมนฮาเมน แป๊บนึงครับขออนุญาตปรับ ค่า Windows แป๊บนึง มันแม่งโคตรแหลกเลยเนี่ย Resolution กูก็เอาเป็น 2 ก็พอแล้ว เพราะว่าไอความคมชัดเนี่ยแหละ มันจะทำให้เกมแหลกก็ได้ อ้าวแล้วตอนนี้กูมาแคสเกมหรือว่ามาสอนตั้งค่าเนี่ย โอ้สอนไป Hardware เต็มฟอร์ม ฮาร์ดแวร์ไม่ต้องใช้แล้ว ฮาร์ดแวร์ ไอเกมเนี่ย เอาจอยผมเป็นไงเนี่ย ผมใช้จอยเล่นนะครับตอนนี้ ปิดเลยแล้วกัน เข้าไปที่ System ก่อนนะครับ กูไม่เปิดแล้ว เข้าเกม เอาละไม่แหลกแล้ว แป๊บครับ โอเคครับ เสียงมันจะแหลกหน่อยนะครับ นี่เนี่ยตายซะ ไอโกเทนคุส
Have to do better than that.
เอาได้เกรดเอสเองเหรอวะเนี่ย That true when looking for it may have you have well only seen it again we shall go on ahead ผมไม่แปลให้นะครับ แต่ว่าให้คุณเรียนภาษาอังกฤษเอง Yeah, if we camping we shall get going right? โอเค ปลดล็อกโกเทนคูดแล้ว What wrong? อะไรผิด If one is did being angry you can hide from me. คุณไม่อาจ ซ่อนกับผม Hey what Hey แป๊บหนึ่ง Goten Kuts I follow ฉันตาม Right you go ahead. สู้กับไอ้เฮียนี่อีกแล้วเนี่ย นี่คือสู้กับโกเทนคูสใช่ไหม สู้กูไม่ได้หรอกโกเทนคูส ไอ้นี่เก่งนะครับพิคอน จุกเลยจุกเลยใช่ไหมนี่แน่นี่นะมึง ฆ่าไม่ตายเลยโดนถูกไหมเนี่ย ก็เอาไฟกูไปกินเอาไปแดกครับไอ้โกหัง อ่ะชนะเลย
Pretty good.
ดีมาก Now will we have time we web Goku it now คือว่ามันจะตามหาโงกุลนะครับ เป็นที่อะไรเนี่ยกระจกกูเนี่ย แต่ตัวเนี่ย แป๊บนึงครับ เอาแล้วกูจะปิด PSP ทำไมเนี่ย มันเป็นรอยแตกกันมั้งครับ โอเคไปที่เบจิต้าต่อ ไอ้เหี้ยเบจิต้านี่ เอาท่าไม่ตายกูไปกินซะเลย ชนะเลย
Pretty good.
ซูเปอร์ไซย่ามันแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้ว ผมไม่อ่านนะครับ ไม่อยากอ่านนะครับที่จริงแปลได้นะครับแต่ว่าเสียเวลาครับ มัน โปรแกรมแคสผมมันกินพื้นที่เยอะ กด X อย่างเดียว X รัวๆเลย กด X รัวๆเลยครับ โอเคกูสู้กับพิคอน ไม่บั๊กวะเนี่ย ทำไมมันบั๊กวะเนี่ย เราแปลงร่างเป็นหมัดเจ้าพิภพแล้วครับ มันแข็งแกร่งไว้พิคอน นี่เนี่ยยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลยชนะเลย ไอ้โงกุนมันบ้าหรือเปล่าเนี่ย มันหิวตลอดเลยอะ เอ็กรัวๆแล้วกันครับ ฟรีเซอร์สู้กับฟรีเซอร์ เอาแล้วซูเปอร์ไซย่ามาแล้วครับสู้กับฟรีเซอร์แล้วกันนะครับ โอ้ นี่ไงฟรีเซอร์ นี่ไงฟรีเซอร์ นี่ มันแข็งแกร่งไหมฟรีเซอร์แข็งแกร่งไหมครับ ตายเลยฮะ <coughs> ไอครับ
All right, I won!
เอ็กรัวๆแล้วเนี่ย เอ็กรัวๆแล้ว กด X รัวๆแล้วนะครับ เอาเมาส์ออกไปไม่ให้เกะกะพอฟิเซอร์ จอยจะแตกแล้วเนี่ยมึงจะพูดถึงไหนเนี่ย จอยจะแตกอยู่แล้ว จอยสั่นเลยดูดิครับ ไม่ใช่พ่อฟิเซอร์นี่นะ ไอ้นี่ใครไม่รู้ผมลืมแล้วนะครับ เคยดูอะ เฮ้ย อย่า งั้นเอา ทำให้ตายกูไปแดก เฮ้ย หนีได้ปะ